ไร่แสนเสน่ห์เชียงดาว ลูก Blackberry ปลอดสารพิษ นี่ เนี่ยนะฮะ นี่คือตัวอยู่ข้างในทุกคน เนี่ยนะฮะ โอ้นี่มะนาวคาเวียร์
เด็ดเด็ดเลยครับเด็ด
เหมือนไข่ปลาคาเวียร์เลยครับทุกคน ไร่แสนเสน่ห์เชียงดาว ผลไม้นอก แอด ผึ้งจิ๋วชันโรงโอ้โห นี่สวนของเสี่ยต้อมนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยเดี๋ยวเราตามกันเข้าไปดูนะครับ ว่าวิธีการเลี้ยงผึ้งชันโรง แล้วก็สวนผลไม้นอกเนี่ยเป็นยังไงแล้วมีอะไรกันบ้างครับทุกๆคนไปด้วยกันครับ เชิญครับพี่ เสี่ยต้อมยังไงบ้างครับเนี่ย
แปลกไหมล่ะครับ เคยเห็นที่ไหนไหมล่ะครับ
โอ
แบบนี้
้ นี่อะไร
อันนี้อะไรเหรอฮะ
อันนี้อะไร
อันนี้คือรังผึ้งครับผม
โอ้
ความจริงไม่ใช่ผึ้งนะฮะชันโรงนี่คือคนละสเปชีส์กับผึ้งนะครับ แต่ศัพท์ง่ายๆให้ คนเข้าใจง่ายๆก็คือผึ้งเรียกว่าผึ้งจิ๋วชันโรงดีกว่า
ผึ้งจิ๋วชันโรง
ครับชันโรงจะไม่มีเหล็กใน
อ่า
ครับผมชันโรงเชื่องนะฮะ จับได้เลยนอกจากเราไปกวนมาเยอะๆมีอะไรไปกวนมาเยอะๆมันถึงจะกัด
โอ้ อ่า อ๋อ
ครับ กัดแค่กัดชิดๆไม่มีพิษนะฮะ กัดชิดๆเหมือนมด
อ๋อแล้วไอ้นี่อันนี้คือรูอะไร
ครับ อันนี้ทางเข้าออกครับ
เนี่ยตรงเนี้ย อ๋อเวลาเขาเข้าออกเขาก็จะ
ทางเข้าออกของรัง ครับ
เข้ามาทางนี้
เขาจะหากินตอนเช้ายามพระอาทิตย์ขึ้น และพระอาทิตย์ตกเขาก็จะกลับรัง
โอ้ ว้าว
ชันโรงจะเป็น แมลงเศรษฐกิจ
อ่า
ที่รักรังไม่ทิ้งรัง
อ่า
ผึ้งพันธุ์ผึ้งโพรงผึ้งอื่นๆ
อ่า
จะทิ้งรัง แต่ชันโรงไม่ทิ้งรังครับ
อ่า
อยู่ที่ไหนอยู่ที่นั่น
อย่างนี้ก็โอ้โหเลี้ยงได้ตลอดอย่างนั้นมันก็อยู่ที่ตลอด
เน้นตลอดครับเน้นตลอดอยู่แบบนี้ตลอดครับ
โอ้ฮะโอ้โหนี่ไม่ธรรมดาทุกคนนี่เสียต้อม
ครับ ครับ
เขาเรียกหนุ่มเซเลบเชียงดาวนี่ไม่ธรรมดานี่นะฮะไม่ใช่เซเลบอย่างเดียวนะ ทำการเกษตร
ครับ
ทำผลไม้นอกทำผึ้งชันโรงโอ้นะเดี๋ยวไปชมกันต่อครับไปชมกันต่อมีอะไรบ้างนี่ฮะโอ้โห
ชันโรงครับผม ครับผม เชิญครับ
ครับผม
นี่อันนี้ศิลปิน บินคณิตพันธ์ นี่เจ้าของเพลง
ช่างประปา
ช่างปาปาเอาสักหน่อยสักท่อนดิ
ปานพี่มีชู้ กับช่างประปา
<laughs> นี่เป็นเจ้าแรกนะทุกคนเจ้าแรกที่คิดคำคิดผลิต
เจ้าอะไรครับ ครับ
ผึ้งชันโรงอย่างเงี้ยเชียงดาวก็ไม่มี
ครับ
ไม่มีใครทำ
เพราะว่าภาครัฐก็ส่งเสริมครับ
แล้วก็
เป็นแมลงเศรษฐกิจ
ใช่ แล้วก็อย่างผลไม้นอกอย่างเงี้ย
ครับ
เชียงดาวก็ไม่มีเพราะโดยส่วนมากก็จะมีสวนลำไย
ครับ ครับ
สวนมะม่วงสวนลำไยสวนลิ้นจี่แต่ผลไม้นอกเนี่ยไม่มี
อ่าฮะ ครับ
โอ้ถือว่าชื่นชมชื่นชม
เมื่อกี้พี่ทรงกลดได้ทานน้ำ Blackberry ไปแล้วนี่
โอ้สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวผมจะพาไปชมต้นมันเลย
ไปดูกันเลยไป
ครับผมครับผม
นำหน้าไปเลยครับ ไหนต้น Blackberry ตรงไหนฮะ
เราดูอย่างอื่นก่อน
ฮะฮะนี่มีโอ้โหส้มโอ
ครับ
โอ้โหหลากหลายนะฮะหลากหลาย
พันธุ์ขาวใหญ่
นะฮะโอ้โหนี่นะฮะ
ต้น Blackberry ครับ
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
เพราะอันนี้ต้นมะนาวคาเวียร์ครับ
นี่ทุกคน ต้นมะนาวคาเวียร์
ต้นนี้ดีกว่าครับพี่
นี่
เต็มต้นเลยครับ
โอ้โหนี่ลูกมันเป็นอย่างนี้เหรอทำไมลูกมันดำๆอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อ๋อลูกจะเป็นอย่างนี้เหรอ
สุกแล้วต้องเป็นสีดำครับผมข้างในเป็นเมล็ดเหมือนไข่ปลาคาเวียร์ครับ
อ๋อ
พี่ทรงกลดเด็ดได้เลย
อันเนี้ยนะ อ๋อนี่มะนาวคาเวียร์
เด็ดเด็ดเลยครับเด็ดเลยเอาลูกอ้วนๆครับผม้
โอ นี่คือมะนาวคาเวียร์
หักครึ่งเลยครับหักครึ่งเลย
เดี๋ยวนะฮะ
เอาเล็บสะกิดนิดนึงสะกิดตรงกลางนิดนึงหยักนิดนึงครับ
โอ้ คือเข้ามาทำอะไรอ่ะไอ้มะนาวคาเวียร์เนี่ย
เอาไว้แต่งจานครับโชว์ครับข้างในมันจะเป็นก็เป็นเหมือนมะนาว
กัดเลยได้ไหมเนี่ย
โอ้โหกัดเลยมันแพงนะพี่กิโล 3,500
หา กิโล
<laughs> กิโล
นี่
ครับ
ทุกคนกิโลละ 3,500
ครับ
ไอ้มะนาวคาเวียร์เนี่ยนะ
ใช่ครับกิโล 3,500อ่าฮะ
ยอมลงทุนกัด 3,500 เนี่ย
อ่ะกัด แตกโป๊ะมาให้ผู้ชมดูก่อน เป็นเม็ดไหมเม็ดไข่ปลาคาเวียร์
โอ้ เม็ดไข่ปลา
ครับ
มันเป็นไข่เหมือนไข่ปลาคาเวียร์เลยครับทุกคน เนี่ยคือมะนาวอะไรนะมะนาวคาเวียร์นี่
มะนาวคาเวียร์ครับ หรือว่ามะนาวนิ้วมือ
โอ
ครั้บผม
นี่คือกิโลละ 3,500
ครับผมเพาะพันธุ์ต้นขายนะครับกิ่งเสียบต้นละ 1,500 บาท
เอารถที่
กิ่งเสียบที่ติดดอกติดลูกแล้วครับ
โอ้ มะนาวคาเวียร์ไปอย่างนี้เหรอ โอ้โหเนี่ยฮะแล้ว คือเขามาแต่งอย่างเดียวหรือมันกินได้มันอะไร
กินได้ครับ
ไม่ใช่มันคือเขามาทำอะไรได้บ้าง
โอ้แต่งจาน
แต่งจานอย่างเดียวอะ
ครับผม
อะไรแต่งจานเนี่ยโล 3,500
ครับผม
มันไม่มีที่จะกินได้แล้วไปทำผลิตอย่างอื่นได้เหรอ
ก็พี่ลองซดกับเพื่อนดู
ฮะ
แล้วพี่จะตกใจ
เอ้าเหรอ
นั่นแหละมันมีคนส่วนน้อยที่จะเพาะพันธุ์ได้
อ๋อ
ส่วน ต้องใช้ต้นเพาะพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดี
ฮะ
ถึงจะติดลูกได้
โอ
ส่วน้มากจะมีแต่ต้น
ฮะ
เป็นไงบ้างครับละมุนไหมอโรมาไหม
กุ๊บกับกุ๊บกับอ่ะ
ครับ
เหมือนไข่ปลาเลย
เมื่อไข่ปลาคาเวียร์ไง
เออ
ชื่อมันมาจากกันนะครับเหมือนลักษณะเหมือนไข่ปลาคาเวียร์
โอ้ป่ะเดี๋ยวเราไปดูต้นอะไรนะมีอะไรอีกนะฮะ
ครับ Blackberry ไหม
Blackberry อ่ะไปดู Blackberry กันครับ นี่นะฮะ โอ้นี่ส้มโอ นะฮะ
Blackberry นี่ต้อง เก็บทุกเช้านะฮะไม่งั้นไม่ทันนก
อ๋อต้องเก็บทุกเช้า
ครับผม
โอ้ฮะ
อันนี้จะ ผลผลิตที่ได้ก็คือเอาไปทำน้ำที่พี่ทรงกลด
น้ำแบล็คเบอร์รี่ใช่ไหมที่ทานเมื่อกี้เลยใช่ไหม
ครับผม ทำเมื่อกี้ครับผม
โอ้
อันนี้คุณแม่ผมคงเก็บไปแล้ว
อ๋อเก็บไปแล้วนี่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 ลูกมันเนี่ย
ตั้งแต่เช้าครับ
Blackberry
ครับ
เนี่ยนะฮะ Blackberry
ลูกอ่อนจะเป็นสีเขียวลูกกลางๆจะเป็นสีแดงแต่ถ้าสุกจัดจริงๆคือสีดำ
อันนี้กลาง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 ใช่ไหมเนี่ยสีนี่อันนี้คือสุกจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ สุกต้องเป็นสีดำครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับครับ
สีดำใช่ไหม
ครับ
นี่ถ้า
อันนั้นคือพร้อมเอาไปแปรรูปได้แล้ว
อั นนี้สุกอันนี้กลางกลาง
ครับ
ไหนดูซิ แล้วกินสดได้ไหม
กินโซนได้เลยครับพี่กินนี่ครับ
ออร์แกนิก
ครับนอกจากนกจะขี้ใส่ครับ
หาโอ้โหไม่เป็น
<laughs> กินก่อนครับ
ไอเนี่ยสดๆนะฮะไร่แสนเสน่ห์เชียงดาวลูก Blackberry ปลอดสารพิษนี่ สุดยอดสุดยอด อีกสักอันได้ไหม อีกสักอันอีกสักอัน เนี่ยฮะกินผลไม้สดๆไร่แสนเสน่ห์เชียงดาวเนี่ย นะสดสดปลอดสารพิษ
สดๆครับ ปลอดสารพิษครับ ไม่มีเคมีครับส่วนนี้ใช้เคมีไม่ได้ครับเพราะว่าเลี้ยงผึ้งชันโรงผึ้งชันโรงจะแอนตี้ต่อสารเคมีครับผม
โอ้ อ๋อ อ๋อ
ส่วนไหนที่ใช้สารเคมีไม่แนะนำให้เลี้ยงผึ้งชันโรง ครับ
โอ้หมายถึงว่า
ชันโรงจะเป็นตัวชี้วัด
ตัวชี้วัด
ของสวน
ของสวน
ว่าสวนนั้นๆมีสารเคมีหรือไม่
โอ้แล้วอันนั้นน่ะอันนั้นอะไร
อันนี้
อันเนี้ย
fig ครับลูก fig ครับ
fig
ครับ ใบใช้ทำชาได้
ไอใบนี่เหรอ
ครับผม
อ๋อลูก fig
ครับแล้ว fig นี่มีสรรพคุณเนี่ย มะเดื่อฝรั่งนะฮะมีสรรพคุณ
อ๋อ fig ก็คือมะเดื่อฝรั่ง
ครับผมมะเดื่อฝรั่ง
อ๋อมะเดื่อฝรั่งอ๋อนี่เนี่ยที่เขาเรียกมะเดื่อฝรั่งฝรั่งเป็นต้นเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอ
เด็ดไออันนั้นสุกประมาณ 70%
เนี่ยนะ
เด็ดกินได้เลยพี่
กินได้ไหม
กินได้พี่
กินอย่างเดียวนะมาสวนไร่แสนเสน่ห์เนี่ยฮะ
ถ้าพี่ไม่กินเดี๋ยว นกจะมากิน
อ่ะเอ้า
กินก่อน
ไม่รู้ว่าจะชิมทุกอย่างแล้วมาไร่แสนเสน่ห์นี่จะต้องกินให้ครบอ่ะ
ครับ
มะเดื่อนะ
มะเดื่อ
ทั้งมะเดื่อฝรั่งทั้ง
มะเดื่อฝรั่งนี่
ฝรั่ง
มะนาวคลาเวียร์ทั้งไอ้
ครับ
Blackberry เนี่ยนะฮะเดี๋ยวกลับ
มด
เนี่ยเดี๋ยวกลับบ้านนะทุกคน
อันนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเอาส้มโอไปด้วย
กินได้ครับอันนั้นกินได้ครับ
<laughs> วันนี้มาหาเสียต้อมแล้วต้องถล่มเนี่ยเจ้าของสวนไร่แสนเสน่ห์เชียงดาวมาถึงต้องกินทุกอย่างนะฮะนี่กินยังไม่พอนะเดี๋ยวนู่นเห็นแล้วเมื่อกี้ส้มโอเดี๋ยวติดหลังรถไปอีกนะ
ใช่ ครับ ครับ แล้วใครจะตำให้พี่ล่ะครับใครตำให้ชิมก่อนไหมชิมก่อนไหมครับเนี่ย
<laughs> ฮะ ตำเองทำเองเดี๋ยวกัน
fig นี่เป็นผลไม้1 ใน 10ของโลกนะฮะที่มีสารอาหาร
ไหน
มะเดื่อ
fig เนี่ยเหรอ
ครับผม
อร่อย
พวกฟิตเนสพวก diet จะกินแทนอาหารมื้อเย็น
นุ่มๆหวานๆแต่ก็ไม่หวานมาก
ครับ ไม่หวานมากครับ
อืม
ครับ
อืม
เพราะมันยังไม่สุกพี่ถ้ามันสุกเต็มร้อยมันก็หวานหวานเยอะอยู่
อ๋อแต่นี่ยังไม่สุกไม่เต็มที่
ครับอันนี้สุกประมาณ 70%
โอ้เนี่ยนะฮะโอ้ นี่ ในมันจะเป็นอย่างเงี้ย นะ แต่อันนี้ยังไม่สุกมากครับอย่างเงี้ยนะ
อร่อย
อันนี้ยังสุกแค่
70%
70% ถ้าสุกมากกว่านี้มันจะสีแดงกว่านี้ไหม
ครับ สีจะคล้ำขึ้น
สีจะคล้ำขึ้นโอ
ครับและมันจะห้วานขึ้นครับน้ำตาลจะออกครับ น้ำตาลธรรมชาตินะครับผม
โอ
ดูผึ้งต่อ
้อร่อยอร่อย
เขาจะพาไป
สวนนี้เจ๋งมากเลยนะครับ ชอบมากเลยนะ เพื่อนดูแล้วว่าโอ้โหมัน
ไม่ใช่
อร่อยมากอ่ะ
มันครบ
ครบทุกอย่างเลย
เขามีทั้ง มะเดื่อฝรั่ง
เออ
ครับ
มะนาวคาเวียร์ แล้วก็
Blackberry
Blackberry
และอากาศแล้วครับ
อากาศก็
ผมเลี้ยงผึ้งครับอากาศครับ
อากาศมันโล่งๆนะอากาศมันโปร่งๆ
โอ้โห
ครับ
อ่ะแล้วก็อะไรนะรังผึ้งชันโรงก็เต็มเลย
ครับ
โอ้โหนี่สุดยอด
คือพื้นที่เราแค่1
อย่างเงี้ย
ไร่
ใช่ไหม
ต้องปลูกนะ
คุณเอาตัวอย่างมั่งคุณบินเนี่ยคุณบินคณิตพันธ์นี่นะนี่คุณกวางน้อย
เออ
ครับ
เนี่ยกวางน้อยนะฮะ
สุดยอดครับ
มันเป็นอย่างนี้พอดีเพื่อนผมเนี่ยจะมาอยากจะมาอยู่ทางเหนือ นะฮะคุณบินคณิตพันธ์เนี่ยเขาอยากจะมาอยู่ทางอากาศทางเชียงดาวทางเชียงใหม่ ก็เลยบอกว่าเออมาดูสิเนี่ยวิธีเขาทำผลไม้หรือว่าเขาทำผึ้งชันโรงก็ดีหรือว่าปลูกสวนผลไม้อะไรต่างๆลองมาดูเป็นตัวอย่างนะเพราะว่านี่คือต้นแบบ
ใช่ใช่ ต้นแบบเลย
นี่คือต้นแบบของเชียงดาวไร่แสนเสน่ห์นี่เจ้าแรกนะฮะก็เลยว่าเออพาเพื่อนมาดูที่ว่าเป็นยังไงเพื่อนเป็นยังไง
โอเคมากเลยรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็
เนี่ยเห็นไหม
มะนาวเมื่อกี้อร่อยมากเลยครับ
อะไรครับ
มันเหมือนไข่
เออ ไข่ผึ้งอะไรนะไข่อะไรสักอย่างนะ
ก๊ไข่ปลาก๊
แตกตุ๊บตับแตกตุ๊บตับครับครับครับ
ใช่
อันนี้คืออันนี้เสียบยอดนี่จะปลูกใหม่อ๋อเสียบยอดนี่เสียบยอด
นี่ปลูกใหม่เสียบยอด เป็นต้นเสียบยอด บางต้นก็มีลูกแล้วนะเนี่ยนี่
อ๋อ
นี่ไงนี่ไง
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทันอย่างนี้นะ
ติดลูกแล้ว
อ๋อนี่เสียบขนาดเสียบยอดนี่ยังติดลูกแล้วเนี่ย
งั้ นไม่ต้องถามแล้วว่าปลูกกี่เดือนเนี่ยมาติดเนี่ยใช่ไหมติดแล้ว
เออจะติดแล้วติดแล้ว
เนี่ยนะโล 3,500
เสียบยอดติดแล้ว
โล 3,500
โล 3,500
3,000
โอ้โหนี่ฮะ
โล 3,500ครับพี่ลองไป search Google ดู
โอ้โห
โอ้โหนี่
อย่างนี้ โอ้
นะเป็น
ปลูก
หน้าปลูก
เอาไปปลูกเอาไปปลูกสัก
สองลูก ขีดหนึ่งนี่ร้อย
พี่บินก็
300 กว่าบาทนะครับ
ไม่ต้องปลูกอย่างอื่นนะมาปลูกอย่างนี้ดีกว่า
สองลูก มีขีดแล้วนะสองลูก
เออ
ขีดละ
เลยนะ
สองลูกขีดหนึ่งนี่300
นี่นี่นี่
กว่าบาทแล้วครับ
ฮะ
เออ
300 กว่าบาทสองลูกนี่ครับ
อันนี้ขีดหนึ่งเหรอ
ขีดหนึ่งครับ
เมื่อกี้นี่กินไม่กี่อัน
เดี๋ยวกินไปอันเดียว
อันเดียวก็ร้อยแล้วน่ะ
เฮ้ย
อันเดียว200อ่ะ
อันเนี้ยทุกคนท่านผู้ชมสองลูกนี่1 ขีดใช่ไหมพี่กวาง
ใช่ครับ
กิโลละ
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 3,500
3,500
3,500
ขีดหนึ่งก็350 อันนี้ขีดหนึ่งอันนี้350ทุกคนเนี่ยแค่เนี้ย350
350 ขีดหนึ่งสองอัน
บาทโอ้โหนี่โอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยไอ้มะนาวคาเวียร์เนี่ยฮะนี่ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่แบบยังไม่มีใครที่จะมาปลูกหรือว่าจะอะไรอย่างนี้นี่คุณนี่
ครับ
แน่นอนเลยเจ้าแรกเลยเนี่ยนะ
อย่าทำอะไรที่เหมือนใครพี่
นี่ของผมนะคุณทรงกฎนะผมจองไว้แล้วนะคุณเอาไปไม่ได้นะ350นะ
หวงนะหวงเนี่ยนะฮะกิโล 3,500ทุกคนเนี่ย
350เลยนะ
อันนี้คือ อ๋อสำหรับคนที่เขาสนใจที่จะมาเลี้ยงผึ้งชันโรง
ครับ อบรมสัมมนาครับ
ก็จะมาอบรมมาเรียนรู้ตรงนี้
ครับ
นะฮะโอ้
ผมรับสอน
อ๋อรับสอนด้วยนะฮะสำหรับคน
ฟรีนะครับฟรีนะครับสอนฟรี
รับสอนฟรีทุกคนถ้าใครสนใจที่อยากจะเลี้ยงผึ้งชันโรงเนี่ยมาปรึกษาคุณต้อมนี่ที่ไร่สัตว์เดชเชียงดาวเนี่ยรับสอนฟรีครับทุกคน
ครับ ครับ ฟรีครับ
นะฮะ
เชิญด้านนี้ครับ อันนี้เป็นรังพ่อแม่พันธุ์ที่เราเพาะไว้นะฮะข้างใน
โอ้
ตรงนี้ฮะ
อันนี้คือพ่อแม่พันธุ์
ครับเป็นรังพ่อแม่พันธุ์
ไหนดูที่เนี่ยฮะท่านผู้ชม
กำลังเพาะพันธุ์ไว้ฮะ เพื่อ
พ่อพันธุ์
ชันโรงมีสองรูปแบบนะฮะ
ฮะ
มันเป็นแมลงเศรษฐกิจคือหนึ่งรูปแบบผมทำในลักษณะฟาร์มที่จะขายรัง
อ๋อขายลังด้วย
ขายรังครับ
ขายลัง
แล้วมีฟาร์มเป็นรูปแบบหนึ่งคือขายน้ำผึ้งชันโรง
อ๋อก็มีขายทั้งรังและขายทั้งน้ำผึ้งชันโรง
ครับ
โอ้ฮะ
ชันโรงเป็นแมลงใกล้สูญพันธุ์นะฮะเดี๋ยวนี้ต้องสงวนต้องรักษาไว้
อ๋อ
ผมอยากสนับสนุนให้เกษตรกร
อ่าฮะ
เอาไปใช้ในสวน
อ่าลอง
ครับผมเพื่อช่วยผสมเกสร
อืมหมายถึงว่ามันจะสูญพันธุ์
มันจะสูญพันธุ์ครับ
เราก็เลยต้องอนุรักษ์
อนุรักษ์ครับ
อนุรักษ์คือผึ้งชันโรงเนี่ยไว้เพื่อที่จะให้มันสืบต่อไป
สืบต่อไปครับ
แล้วก็จริงๆแล้วน้ำมันราคาดีไม่ใช่ด้วยเหรอ
ราคาดีครับกิโลละ1,000 ถึง 1,500 บาท
กิโลละ1,500 บาทกิโลละพันนะท่านผู้ชม
ครับ มีคนไปส่งออกถึงญี่ปุ่นกิโลละ45,000ครับ
ฮะ
ครับ
ไอ้ที่ไปส่งไปที่ญี่ปุ่นในกิโลละ45,000
ครับผม
โอ้โหนี่
ถ้าถึงญี่ปุ่นนะ
โอ้ถ้าถึงญี่ปุ่นใช่ไหม
ครับ ครับรังนี่ก็ขายราคารังละ
อ่า
1,500 บาทครับทุกอย่าง 1,500 บาทหมด
อันนี้คือ1,500 บาทยกไปได้เลย
ครับ คือครับหนึ่งรังยกไปได้เลยหนึ่งรัง
ยก อ๋อยกไปได้เลยแล้วมีตัวผึ้งพร้อมมีทุกอย่างพร้อมมาดูนะฮะมาดูนี่โอ้โห
หนึ่งรัง มีผึ้งพร้อมครับ ผึ้งพร้อม
นี่มันเป็นอย่างนี้นะฮะ
อันนี้คือกลุ่มน้ำหวานนะครับเนี่ยน้ำผึ้งอยู่ข้างในหมดเลย
โอ้นะฮะเนี่ยนะฮะนี่คือตัวอยู่ข้างในทุกคน เนี่ยนะฮะแต่อาจจะมีพลาสติกหุ้มข้างบนหน่อยหนึ่งก็เลยดูถ่ายไม่ชัดนะฮะ
ครับ
เนี่ยนะครับผึ้งชันโรงนะฮะ เนี่ยคือเป็นผึ้งเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งที่ ไม่ค่อยเห็นคนไทยเขา เลี้ยงกันเท่าไหร่อ่ะคุณต้อม
ความจริงมีทั่วโลกครับชันโรงมีทั่วโลกนะฮะ
มีทั่วโลกอ่ะ
มี 200เกือบ200-300 สายพันธุ์
200-300 สายพันธุ์เลยเหรอ
ครับผม
โอ้นี่นะฮะเนี่ยเห็นไหมโอ้โหเยอะเลยนะฮะนี่
ทั่วโลกครับ น้ำผึ้งชันโรงมีสรรพคุณทางสมุนไพรเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ
เป็นอันดับหนึ่งดีกว่าผึ้งป่าไอ้ผึ้งน้ำผึ้งเดือนห้าอีกเหรอ
ครับ เพราะว่าผึ้งพันธุ์หรือว่าผึ้งอะไรเขายังกินน้ำตาลอยู่
อ่า
แต่ผึ้งชันโรงจะไม่กินน้ำตาล
อ่า
และจะไม่เลือกเกสรดอกไม้
โอ
เขาจะเก็บ้เกสรน้ำหวานดอกไม้ทุกชิ้น
อ่าโอ
ครับเพราะเขาเลย้มีสรรพคุณทางสมุนไพร
ฮะฮะเอาถ้าอย่างนี้คนที่เขาชมรายการทรงกลดวาไรตี้สนใจอยากจะเลี้ยงเนี่ยจะทำยังไงฮะ
ก็ add ไลน์มาได้ครับ
บอกสักทีดิ
090 998 8820 ครับ
นี่นะฮะสำหรับทุกๆคนที่สนใจผึ้งเศรษฐกิจตัวเนี้ยนะฮะชันโรงเนี่ย
ครับ
ก็โทรมาสอบถามคุณต้อมได้ที่เบอร์โทรที่บอกไปเมื่อกี้นะฮะ รังผึ้งทั้งหมดได้มีกี่รัง
ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณเกือบ200รังครับผม
200 กว่ารัง
ครับ
โอ้นะฮะทุกคนถ้าสนใจก็ติดต่อคุณต้อมได้ตอนนี้ของคุณต้อมนี่200 กว่ารังละนะฮะมันเป็น
แมลงเศรษฐกิจ
แมลงเศรษฐกิจตัวเยี่ยมเลยนะ
ช่วยกันอนุรักษ์ครับ
ช่วยกันอนุรักษ์ด้วยแล้วก็น้ำหวานน้ำผึ้งของเขาเนี่ยกิโลหนึ่งหลายตังค์ถือว่าเป็นราคาดีมากอะทุกคน
เราอย่าคิดถึงเรื่องจำนวนเงินดีกว่าเราคิดถึงเรื่องสุขภาพเพราะน้ำผึ้งเขาเป็นอันดับหนึ่งของผึ้ง
โอ้ตอนแรก
มีคุณค่าทางสมุนไพร
ตอนแรกก็กินน้ำผึ้งเดือน5นึกว่าปึงปังแล้วแสดงว่ากินอันนี้ปึงปังกว่า
ปึงปังกว่าครับ
โอ้เนี่ยนะครับก็ถ้าสนใจก็ติดต่อคุณต้อมได้นะครับทุกคนเนี่ยฮะผึ้งชันโรงเนี่ยเบอร์โทรที่คุณต้อมบอกไปเมื่อกี้ถ้าใครสนใจที่จะเรียนรู้ สอนให้ฟรี
ครับ
มาศึกษาฟรีติดต่อคุณต้อมได้เลยนะทุกคนนะ
ครับผม
ครับทุกคนวันนี้ทรงกลดวาไรตี้ความสุขอยู่ที่ใจได้พาทุกคนมาชมสวนเสน่ห์เชียงดาวสวนผลไม้นอกแล้วก็ผึ้งชันโรงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าชื่นชอบ ฝากเพื่อนๆทุกๆคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทรงกลดวาไรตี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สุดยอดซับสไครต์ด้วยนะ